เฝ้ามาชั่วโมงครึ่งได้มันขึ้นควันอยู่ข้างล่างก็ไฟติดดีแต่มันไม่ขึ้นไฟที่ปล่อง ทั้งอายทั้งรู้สึกว่าเสียใจ แล้วก็พอดีมีงานอย่างอื่นเออ กำลัง ขึ้นไม้ที่กระบะอยู่ กำลังขึ้นอยู่หันมาดูโอ้ ไฟแดง ไฟไฟขึ้นที่ปล่อง โอ้ my god โอเคโอเค ยอดเยี่ยม ดีมากเพราะว่าใส่จะใส่สองถังเมื่อเช้าใส่ไม่ทันอากาศก็ร้อน ทำเองทำเองหมด มีผู้ช่วยก็คือกอเดงเด็กมาช่วย จัดการให้แต่ว่าไม้อะไรจัดการเองเพราะไม่อยากจะกวนไม่มีคนงาน ไม่มี ไม่อยากคนงาน โอเคค่ะ โอเคพอใจมากพอใจมากเดี๋ยวรอดูไฟแล้วกันเพราะรอดูรอดูตอนจบตอนถ่าน ว่าจะดับตอนไหนยังไง ตกลงว่าไฟกว่าจะขึ้นนี่ก็เกือบเกือบสองชั่วโมง อ๋อพอไฟขึ้นนี่เดี๋ยวก็จะดับเองเข้าใจเข้าใจเดี๋ยวเรียนรู้เดี๋ยวค่อยค่อยส่งคลิปกลับ